สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า แร้งโลกี ตอนที่สามค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ท่านเห็นจะมีลูกศิษย์ลูกหามากสินะ ทั่วเมืองชนเชียวจนวน พวกนักเลงข้าราชการตำรวจ นายทหาร ผลัดเปลี่ยนหน้ากันไปหาท่าน วันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านอาจารย์ต้องรับแขกแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ท่านเพิ่งสึกจากพระเมื่อปีกลายนี้เองละจ้ะ เมื่อก่อนอยู่ที่วัดทางเมืองนนท์ ประภัยยิ้มเล็กน้อย ถ้าจะเคยเป็นมหา ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไปสิจ้าประภัย แต่งตัวเข้า ฉันจะพาเธอกับนวลไปฝากตัวเป็นสานุศิษย์ของท่าน รับรองว่าต้องได้ผลแน่นอน คาถามหาเสน่ห์ของท่านดีเด็ดขาดทีเดียวนัก นวลละออกล่าวถามขึ้นเบาๆ อาจารย์แจ่มท่านอายุคราวไหนจ๊ะ รัชนี รัชนีนิ่งคิด ในราวสี่สิบเศษจ้ะ แต่ยังไม่แก่จนเกินไป ท่านสุภาพเรียบร้อย น่าเคารพมาก พวกสาวสังคมอย่างเงี้ย น่าสลอนไปเลย ล้วนแต่ไปขอให้ท่านทำเสน่ห์ให้ ประภัยยิ้มอายอาย เอ๊ะ คนพลุกพล่านอย่างนั้นน่ะ ฉันไม่อายเขาแย่เหรอเนี่ย โอ้ย รัชนีอุทาน จะต้องไปอายอะไรจ๊ะ คนที่ไปหาท่านก็เท่ากับเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน จริงสินะ เท่ากับว่า ไก่เห็นเท้างูแล้วงูเห็นนมไก่ พูดจบ หล่อนพยักหน้ากับนวลละออเพื่อนเกลอของหล่อน ไปสิคะคุณนวล รีบแต่งตัวเข้าเถอะ ความหวังที่จะให้ผัวรักและหลง คงเป็นผลแน่นอน สองนางต่างลุกขึ้น ประภัยหยิบแบบเสื้อเซเว่นทีนประจำเดือนกุมภาพันธ์ ส่งให้รัชนีดูค่าเวลา แล้วหล่อนก็เดินออกไปจากห้อง นวลละออรีบไปแต่งตัวเหมือนกัน ในชั่วโมงเดียวกันนั่นเอง รัชนีก็พาสองนางมายังบ้านของอาจารย์แจ่มที่ตรอกสองพระสี่พระยา เมื่อลงจากรถเก๋งต้องเดินเข้าไปในซอยเล็กๆ คดเคี้ยวไปมาอีก หมู่บ้านในตำบลนี้แออัดยัดเยียด และส่วนมาก เจ้าของเคหสถานต่างๆ มักจะเป็นชาวจีนชั้นต่ำที่ยากจน หาบของขายหรือเป็นกรรมกร บ้านของอาจารย์แจ่มเป็นเรือนปั้นหยาแบบเก่าสองชั้น ขนาดกว้างพอใช้ ถึงแม้ว่าตัวเรือนจะชำรุดบ้าง ก็มีรั้วรอบขอบชิดเป็นบริเวณ รัชนีพาเพื่อนทั้งสองผ่านประตูรั้วเข้ามาอย่างถือวิสาสะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ อาจารย์แจ่มไม่ยอมรับทำงานไสยศาสตร์ ดังนั้น บ้านของอาจารย์แจ่มจึงไม่มีผู้คนมากมายพลุกพล่าน คงมีแต่บริวารของท่านอาจารย์ไม่กี่คน รัชนีกล่าวถามชายกลางคนคนหนึ่ง ท่านอาจารย์อยู่ไหมจ๊ะ ชายผู้นั้นตอบหล่อนอย่างนอบน้อม อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้วันพระนี่ครับ รัชนีลืมตาโพลง ยกมือขวาทาบอก มองดูหน้าเพื่อนทั้งสอง ตายจริง ฉันลืมสนิทไปเลยว่า วันนี้วันพระ ท่านอาจารย์ท่านไม่ยอมทำอะไรให้ใครในวันพระหรอกจ้ะ แล้วกัน เสียเที่ยวซะแล้ว สองนางหน้าจ่อยไปตามกัน ประภัยกล่าวกับรัชนีเบาๆ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วเธอ ก็ถือโอกาสช่วยให้ฉันได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านหน่อยสิจ๊ะ ส่วนจะทำเสน่ห์ยาแฝดให้ผัวหลงรักนั้น เอาไว้วันหลังก็ได้ รัชนีไม่พูดว่ากระไร พานวลละออกับประภัยขึ้นไปเรือนอาจารย์แจ่ม ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เอง ท่านอาจารย์กำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้โยก สามนางถอดรองเท้าส้นสูงไว้ข้างธรณีประตู แล้วรัชนีก็นำเพื่อนทั้งสองเข้าไปในห้องกลางชั้นล่าง ท่านอาจารย์คะ รัชนีร้องเรียกเบาๆ ชายกลางคนลุกขึ้นนั่ง อาจารย์แจ่มหรือนายแจ่มแต่งกายแบบผู้วิเศษ คือนุ่งขาวห่มขาว รูปร่างค่อนข้างอ้วน ตัดผมเกรียน ชายผู้นี้แหละ ปีศาจร้ายหรือแร้งโลกี ที่มีวิธีการหาเงินอย่างพลิกแพลงที่สุด อวดอ้างตนว่าเป็นผู้วิเศษ รอบรู้วิทยาคมขลัง สามารถทำเสน่ห์ยาแฝด ทำให้อยู่ยงคงกระพัน และทำงานเกี่ยวกับไสยศาสตร์ได้สารพัด เป็นต้นว่า บิดไส้ เสกโต๊ะเก้าอี้เข้าท้องคน ใช้ภูตผีปีศาจโหงพรายไปทำร้ายใครต่อใคร ซึ่งล้วนแต่เป็นการโกหกตลบตะแลงทั้งนั้น อาจารย์แจ่มหรือนายแจ่มไม่เคยบวชเรียน เขาเป็นชาวชนบทที่เฉลียวฉลาด เข้ามาหากินในพระนคร และไม่มีงานทำ ไม่มีอาชีพ เขาก็ตั้งตนเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์ ซึ่งเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณนั่นเอง ทำให้บรรดาสานุศิษย์หลงเชื่อในวิชาความรู้ของเขาอย่างงมงาย มีหนำซ้ำ ผู้หญิงสาวบางคนที่เป็นศิษย์ของอาจารย์แจ่ม ยังต้องอุทิศตัวเป็นเครื่องสังเวยอาจารย์แจ่มอีกด้วย โดยไม่กล้าเอะอะขัดขืน
โอ้คุณนายหรอกเหรอครับเชิญครับ
กล่าวทักและรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้โยก เชิญแขกผู้มีเกียรติไปนั่งในห้องรับแขกแคบๆ รัชนีแนะนำให้นวลละออและประภัยได้รู้จักกับแร้งโลกี กระทาชายนายแจ่ม เขาแกล้งสำรวมกิริยามารยาทให้สุภาพเรียบร้อย วางตนให้ภูมิฐานน่าเคารพนับถือ เขาร้องเรียกเด็กของเขาให้จัดเครื่องดื่มมาให้โดยเร็ว และเขาก็พูดคุยปฏิสันถานกับสามนางเป็นอย่างดี เพื่อนของดิฉันสองคนจะมาขอให้อาจารย์ช่วยเหลือนะคะ อาจารย์มองดูประภัยกับนวลละออด้วยความพอใจ แหวนเพชรลูกขนาดใหญ่ที่นิ้วมือของนวลละออราคาร่วมแสน และล็อกเก็ตเพชรห้อยคอประภัยราคาไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น ทำให้อาจารย์รู้ดีว่า สองนางต้องเป็นผู้มีฐานะร่ำรวยมาก
กรุณาบอกความประสงค์ของคุณให้ผมทราบก่อนเถอะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระ ผมจะไม่ทำอะไรให้ใคร เล่าให้ผมฟังก่อน จะได้เตรียมงานไว้ช่วยเหลือคุณทั้งสองในวันพรุ่งนี้
ประภัยยิ้มให้ท่านอาจารย์อย่างอ่อนหวาน เรื่องของดิฉันเป็นเรื่องในครอบครัวค่ะ อาจารย์คะ
ครับ คงเกี่ยวกับสามีของคุณ
ถูกแล้วค่ะ สามีของดิฉันกับเพื่อนของดิฉันคนนี้เป็นเพื่อนกันและอยู่ร่วมบ้านเดียวกันค่ะ ระหว่างนี้สามีของพวกเราไม่ใคร่จะกลับบ้าน ดิฉันคิดว่ายังไงก็คงจะแอบไปมีเมียน้อยหรือนางบำเรอไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งแน่นอน จึงต้องขอร้องให้รัชนีพามาสมัครตัวเป็นศิษย์ท่านอาจารย์ เพื่อหวังจะให้ท่านอาจารย์ช่วยเหลือเราค่ะ อาจารย์กำมะลอพยักหน้าหงึกหงึก
คุณจะเอายังไงครับ จะให้ผมทำให้สามีของคุณทิ้งขว้างนางเมียน้อยใช่ไหมครับ บอกความประสงค์ให้ผมทราบเถอะครับ
ประภัยพูดต่อไป ถูกแล้วค่ะ เราต้องการให้ผัวของเราทิ้งเมียน้อยของเขาอย่างไม่มีเยื่อใยค่ะ แล้วก็เอ่อดิฉัน แล้วประภัยก็ยกนิ้วชี้มือขวาใส่ปากกัด ยิ้มเอียงอาย แกว่งแขนซ้ายไปมา ใบหน้าแดงระเรื่อ อาจารย์แจ่มยิ้มเล็กน้อย
โปรดอย่าอายผมเลยครับ คุณจะให้ผมทำยังไงอีก บิดไส้เมียน้อยสองคนนั่นเป็นยังไงครับ หรือไม่ก็เสกพรมผืนใหญ่ๆเอาเข้าท้องมัน ผมทำได้ทั้งนั้น
ประภัยฝืนหัวเราะ <laughs> เออดิฉันอยากให้หลวงพ่อช่วยทำให้ผัวรักเราด้วยค่ะ อย่างที่เรียกว่าหลงจนไม่ลืมหูลืมตาทีเดียว อาจารย์กลืนน้ำลายเอือก
อย่า อย่าเรียกผมว่าหลวงพ่อเลยครับ ผมไม่ใช่พระ <laughs> เอ่อตามความประสงค์ของคุณที่บอกผม ผมว่าไม่ยากเย็นอะไรเลย ผมรับรองว่า พรุ่งนี้จะทำให้คุณทั้งสองคนเป็นพิเศษก่อน ถ้าขืนเข้าคิวคุณอาจจะเสียเวลามาก
นวลละออพูดเสริมขึ้น อาจารย์มีลูกศิษย์มากถึงกับเข้าคิวเชียวเหรอคะ ท่านอาจารย์หัวเราะ
ถูกแล้วครับ ประเดี๋ยวคุณจะหาว่าผมคุยโม้ บางวันคิวยาวจากเนี่ยถึงมุมถนนนเรศ เพียงแต่น้ำมนต์ที่ผมทำรถสะเดาะเคราะห์วันหนึ่งวันหนึ่งใช้น้ำถึงยี่สิบตุ่ม
ประภัยว่า ดีแล้วค่ะ พรุ่งนี้ดิฉันกับเพื่อนจะรีบมาแต่เช้า
ครับ ผมจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้พร้อม แต่ว่าประทานโทษ ถ้าหากว่าคุณทั้งสองเป็นคนถือตัวหรือไม่เลื่อมใสในทางไสยศาสตร์แล้ว ผมขอแนะนำว่าอย่าทำเลย ขืนทำก็ไม่มีประโยชน์
นวลละออพูดขึ้นทันที เราเลื่อมใสค่ะ ไม่เลื่อมใสจะมาหาท่านอาจารย์เหรอคะ อาจารย์ซ่อนยิ้มไว้ในหน้า
แต่คุณยังไม่ทราบว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง ผมจะเรียนให้ทราบซะก่อน
เขาพูดหน้าตาอย่างเป็นงานเป็นการ
โอ้ การทำเสน่ห์ให้ผัวรัก ผมจะต้องใช้วิธีลงอักขระเลขยันต์และลูบไล้น้ำมันจันทร์ให้ทั่วตัวคุณทีเดียว ถ้าหากว่าคุณคิดว่าการที่คุณจะให้ผมถูกเนื้อต้องตัวบ้างโดยไม่ได้มีจิตอกุศล คุณก็จะได้รับผลสมความมุ่งหมาย ถ้าคุณถือตัวและเข้าใจว่าผมมีนโยบายหลอกลวงสัมผัสเนื้อตัวของคุณแล้ว ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้
สองนางทำหน้าชอบกล ต่างหันมามองดูรัชนี และนวลละออก็กล่าวถามเกือบเป็นเสียงกระซิบ ฉันกับคุณประภัยต้องทำยังไงบ้าง รัชนีอธิบายให้ทราบ เธอสองคนจะต้องถอดเสื้อออกให้ท่านอาจารย์ลงเลขยันให้ ตาเถน ประภัยอุทานดังๆ ขืนถอดเสื้อฉันก็โปแย่นะสิ แล้วก็ของที่ควรสงวนมันก็จะกลายเป็นของที่ไม่สงวนไป อาจารย์แจ่มแกล้งทำเป็นโกรธ
เรากำลังพูดกันเป็นงานเป็นการครับไม่ใช่พูดเล่น ถ้าคุณถือตัวผมก็ช่วยคุณทั้งสองคนไม่ได้ คุณถามคุณนายรัชนีดูเถอะ คุณนายรัชนีและใครต่อใครที่มีความประสงค์ที่จะให้ผัวหลง ก็ต้องถอดเสื้อให้ผมลงอักขระให้ที่หน้าอกทั้งนั้น
รัชนีพูดเสริมขึ้น การทำเสน่ห์ก็ต้องทำอย่างนี้แหละเธอ ท่านเป็นอาจารย์ที่นับถือของเราไม่น่าจะอายท่านเลย ใครๆเขาก็ให้ท่านทำทั้งนั้น ประภัยถอนหายใจหนักๆ เฮ้ย โอเคค่ะอาจารย์ เอายังไงก็เอา ขอให้ผัวรักและหลงดิฉันเท่านั้น อาจารย์แจ่มหัวเราะ
<laughs> ผมรับรองครับ ถ้าหากว่าผมทำให้คุณแล้วไม่เป็นผล คุณอย่าเรียกผมว่าอาจารย์เลย เรียกผมว่าไอ้แจ่มก็แล้วกัน มายืนชี้หน้าด่าผมเลยครับผมอนุญาต ผมไม่เคยโกหกหลอกลวงใครหรอกครับ ผมเป็นผู้ที่มีศีลมีสัตย์ เงินทองผมก็ไม่เรียกร้อง เรียกแต่ค่ายกครูเพียงคนละหกสลึงเท่านั้น ใครไม่มีให้ผม ผมยังช่วยออกให้
นวลละออยกมือไหว้ท่านอาจารย์กำมะลอ เป็นพระคุณค่ะ กรุณาช่วยเราหน่อยนะคะ เรากำลังกลุ้มใจมาก
ครับ ได้ครับ พรุ่งนี้สามโมงเช้าคุณมาหาผมก็แล้วกัน ดอกไม้ธูปเทียนโปรดนำมาให้พร้อม
ประภัยรับคำแล้วก็หันมาชวนนวลละออกับรัชนีลาท่านอาจารย์กลับบ้าน นายแจ่มตามมาส่งที่ประตูรั้วบ้านของเขา เขานึกกระหยิ่มยิ้มย่อง ถ้าหากว่าเขาใช้เล่ห์กระเท่หลอกลวงทำลายนวลละออหรือประภัยได้แล้ว หล่อนก็คงจะกอบโกยเงินทองมาให้เขาใช้อย่างเหลือเฟือ นายแจ่มหรืออาจารย์ติดอกติดใจในรูปโฉมอันสครานตาของนวลละออและประภัยมาก นวลละออทั้งสวยทั้งเก๋ ส่วนประภัยสวยกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารัก เย็นวันนั้นเอง คณะพักสี่สหายพร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึก ได้เปิดการเลี้ยงเหล้ากันอย่างมโหฬารที่เรือนต้นไม้หน้าบ้านพัชราภรณ์ ซึ่งดอกเตอร์ดิเรกเป็นคนเลี้ยง นายแพทย์หนุ่มได้ไปทำคลอดให้ภรรยาของเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วมานี้ การทำคลอดลำบากมาก ต้องใช้เครื่องมือช่วย เพราะทารกอยู่ในท่าผิดปกติ แต่แล้วด้วยความสามารถของดอกเตอร์ดิเรก เขาก็สามารถเอาทารกออกมาได้ โดยที่แม่ของเด็กหวุดหวิดจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ถ้าหากว่าทารกคลอดช้ากว่านั้นเพียงครึ่งชั่วโมง เจ้าของไข้ผู้เป็นสามีของหล่อนเป็นนักธุรกิจคนสำคัญ เขาเซ็นเช็คจ่ายเงินหมื่นบาทให้ดอกเตอร์ดิเรกอย่างหน้าตาเฉย เป็นค่าป่วยการและตอบแทนนายแพทย์หนุ่มที่ช่วยชีวิตภรรยายอดรักของเขาเอาไว้ ดอกเตอร์ดิเรกซื้อวิสกี้ต่างประเทศชั้นดีมาสามขวด แล้วใช้ให้คนใช้เอารถไปซื้อกับแกล้มมาหลายอย่าง เลี้ยงเพื่อนๆของเขา เป็นการร่วมรักสามัคคีในฐานมิตร ผลัดเปลี่ยนเวียนเวรกันเลี้ยง นิกรดื่มเหล้าเข้าไปชักตึงๆหน้า ก็ครึกครื้นรื่นเริง ถึงกับร้องเพลงให้เพื่อนๆฟัง ดอกเตอร์ดิเรกรำคาญเต็มทนก็กล่าวห้าม
เฮ้ย ลำบากนักก็อย่าร้องเลยวะ
อ้าว เสียงเทรนเนอร์ใช่นะหมอ เอาอีกเพลงก็แล้วกัน และนิกรก็แหกปากร้องเสียงลั่นบ้าน
เมื่อลมพัดมา หอมมาลาสดชื่นรื่นใจ
เสียงหวนโบกมือห้ามและพูดเสียงหัวเราะ <laughs> พอเถอะเว้ยพอพอพอ ม้าลาน่ะเหม็นสาบจะตายห่าดันร้องออกมาได้ว่าหอมม้าลา นิกรทำคอย่นแล้วหัวเราะ
<laughs> หอมมาลาเว้ยไม่ใช่หอมม้าลา
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะฮือฮือ และท่านก็กล่าวว่า
เพลงไทยสากลน่ะ โดยมากฟังเนื้อร้องไม่รู้เรื่อง ยิ่งเพลงจังหวะเร็วๆด้วยแล้ว ยิ่งฟังไม่ได้ความเลย สู่เพลงไทยเดิมเขาไม่ได้ ฟังได้เนื้อชัดถ้อยชัดคำ
พลอมยิ้ม มองดูหน้าเจ้าคุณปัจจนึก คุณอาลองร้องเพลงไทยเดิมให้พวกเราฟังสักเพลงสิครับ เสียงหวนตบมือลั่น
ฮ่า เอาเอาหน่อยครับเพื่อความคลึกครื้นในหมู่คณะ ขอให้พวกเราได้ฟังสักเพลงเถอะครับ
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มอายอาย
<laughs> ได้ อาจจะร้องให้พวกแกฟัง พวกแกจะได้รู้ว่า เพลงไทยเดิมของเรา ซึ่งหนุ่มสาวสมัยใหม่เขาไม่ชอบนะ มันฟังกลมกล่อมเพราะหูเพียงไร
พูดจบท่านก็กระแอมเบาๆแล้วร้องเพลงเขมรพวงให้สี่สหายฟัง เนื้อหามีดังนี้ นิจจาพิมพ์ช่างไม่รู้ว่าพี่รัก ไม่ชังนักดอกหานึกเช่นนั้นไม่ รักเจ้าเฝ้าเทียบ เสียงหวนโบกมือห้ามและพูดขัดขึ้นกลางคัน ไม่ได้ความครับ ฟังไม่เข้าแก๊ปเลยอ่ะ ยืดยาวโอ้เอ ผมชอบฟังเพลงจังหวะเร็วๆค่อยทันอกทันใจหน่อย นิกรพูดเสริมขึ้น เออ แปลกนี่ พวกเจ๊กนี่ชอบจังหวะเร็วๆ กันจะร้องเพลงให้แกฟังเอง และนิกรก็ตะโกนเสียงลั่นบ้าน
ไทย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 จะใหญ่ชัยโยฮิว เฮ้ย
นายแพทย์หนุ่มตวาดแวด
จะร้องอะไรก็ให้มันได้เรื่องได้ราวหน่อยสิวะ อยู่ๆก็แหกปากขึ้นมาได้ไทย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 จะใหญ่ชัยโยใครเขาจะไปรู้
นิกรหัวเราะ
<laughs> ก็มันจำได้แค่นี้นี่หว่า
ทันใดนั้นเองเจ้าแห้วก็เดินเข้ามาในเรือนต้นไม้อย่างร้อนรน เขาพยักพเยิดกับอาเซียเป็นความหมาย กิมหงวนขมวดคิ้วย่นนิ้วหน้ายกมือชี้หน้าอกตัวเอง พอเจ้าแห้วพยักหน้า เสี่ยงหวนก็ลุกขึ้นเดินเข้ามาหาเจ้าแห้ว
อะไรวะไอ้แห้ว
เจ้าแห้วมองซ้ายมองขวาแล้วกระซิบบอก
รับประทาน ท่าไม่ดีซะแล้วล่ะขอรับ รับประทาน คุณนวลละออกับคุณประภัยกำลังจะตกเป็นเหยื่อโลกีในวันพรุ่งนี้
อาเสียสะดุ้งเฮือก
ฮะเหยื่อโลกีใครวะ รับประทาน เหยื่อโลกีของแร้งโลกีนะสิขอรับ รับประทาน รถไฟโลกีที่เกิดขึ้น เป็นเหตุให้พรานโลกีกำลังวางแผนการที่จะล่าเหยื่อโลกี
เสียงหวนทำคอย่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนเท้าโลกีเข้าให้เท่านั้นเอง พูดให้มันรู้เรื่องหน่อยเถอะวะ
เจ้าแห้วยิ้มแห้ง
ๆรับประทาน เรื่องนี้ลับเฉพาะและด่วนจีขอรับ
ๆพูดจบเจ้าแห้วก็มองไปทางนิกรและพยักหน้าเรียก อาเสียช่วยกวักมือเรียกด้วย นายจอมทะเลนรีบลุกขึ้นเดินเข้ามาหากิมหงวนกับเจ้าแห้ว อะไรกันวะ อาเสียจุปากแล้วกระซิบบอกนิกร รับเฉพาะและด่วนจี ก็นั่นนะสิอะไรกันล่ะ กิมหงวนตวาดแวด จะไปรู้เหรอไอ้แห้วมันบอกว่าอย่างเงี้ย เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้น รับประทานเชิญไปข้างนอกเถอะขอรับ ผมมีเรื่องสำคัญยิ่งจะเรียนให้ทราบ ขณะนี้ถั่วกำลังจะสุกและงากำลังจะไหม้แล้ว รับประทานเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว นิกรพยักหน้างึกงึก ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ ถ้าการเมืองข้าไม่เอาธุระไม่ใช่ เจ้าแห้วขมวดคิ้วย่น รับประทานไม่ใช่เรื่องการเมืองหรอกขอรับ เป็นเรื่องการบ้านและเรื่องที่เกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียโดยเฉพาะ เชิญไปข้างนอกเถอะขอรับ พูดจบเจ้าแห้วก็พาสองสหายเดินออกไปจากเรือนต้นไม้ ทั้งสามเดินมายืนรวมกลุ่มใต้ต้นนกยูงใหญ่ เจ้าแห้วกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณแล้วเริ่มเรื่องทันที รับประทานเมื่อกี้เนี่ย ผมขึ้นไปบนตึกขอรับ รับประทานเจ้าคุณประสิทธิ์ท่านใช้ให้ผมไปหยิบกล่องพระให้ท่าน รับประทานห้องพระอยู่ติดกับห้องนอนของคุณนิกร เออแล้วยังไง นิกรถาม รับประทาน ผมได้ยินคุณนวลกับคุณประภัยปรึกษาหารือกันถึงเรื่องการทำเสน่ห์ยาแฝดขอรับ รับประทานคุณกับอาเซียก็ทราบนิสัยของผมดีแล้วว่าเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นในเรื่องของคนอื่น ใครเขาจะว่ายังไงกันผมรู้หมดทั้งนั้น รับประทานผมรีบหยิบกล่องพระวิ่งลงไปให้ท่านข้างล่าง และก็ย้อนกลับขึ้นไปข้างบนห้องพระอีก แอบฟังคุณนวลกับคุณประภัยปรึกษาหารือกัน กิมหงวนฟังเจ้าแห้วพูดด้วยความสนใจยิ่ง ต่อไปไอ้แห้วเล่าแต่เนื้อเนื้อก็แล้วกันน้ำไม่ต้องเล่า เจ้าแห้วหัวเราะกาก <laughs> รับประทานมันก็ต้องมีน้ำปนบ้างนิดๆหน่อยๆละขอรับ ขืนมีแต่เนื้อล้วนๆก็ติดคอแย่ งา รับประทาน คุณนวลกับคุณประภัยกำลังวางแผนการที่จะทำเสน่ห์อาเสียกับคุณนิกรขอรับ นิกรลืมตาโพลง เอ ทั้งรักทั้งหลงออกอย่างนี้ ยังจะทำเสน่ห์อีกหรือ นั่นน่ะสิขอรับ รับประทาน ใครๆย่อมทราบดีว่า คุณกับอาเซียรับประทานรักเมียมากมายเพียงไร เรื่องเนี้ยรับประทานไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะขอรับ ผมได้ยินคุณนวลกับคุณภัยปรึกษากันว่า พรุ่งนี้เก้าโมงจะไปให้อาจารย์แจ่มที่ตรอกสองพระถนนสี่พระยา ลงเลขยัน ลงอักขระทาน้ำมันจันทร์ให้ รับประทาน ขืนไปให้ไอ้แจ่มทำเสน่ห์จริงๆรับประทานเป็นเสร็จไอ้แจ่มแน่ รับประทานผมรู้จักไอ้แจ่มดีขอรับ ข้างบ้านไอ้แจ่มมีกวนกัญชาอยู่แห่งหนึ่ง รับประทานผมแอบไปสูบเสมอ ไอ้แจ่มเนี่ยไม่ได้มีวิชาความรู้อะไรหรอก ตั้งตัวเป็นอาจารย์ส่งเดช พวกผมเรียกไอ้แจ่มว่าแร้งโลกี เพราะไอ้แจ่มเคยล่าทำลายผู้หญิงที่มาให้ทำเสน่ห์มากต่อมาก คุณหญิงคุณนายสาวแก่แม่ไม้ ลงให้ไอ้แจ่มใช้น้ำมันจันทร์ลูบไล้หน้าอกแล้วก็เป็นเสร็จไอ้แจ่มทุกราย รับประทานถ้ายังไงขอให้คุณกับอาเซีย รีบขัดขวางซะก่อนเถอะขอรับ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ